ไอฟ้าค่ะ หมายเลข kid sanook หนึ่งหกสามแปดค่ะ
สวัสดีค่ะใบบัว สวัสดีค่ะไอฟ้า
สวัสดีครับภันเต สวัสดีครับสมาย
พร้อมเล่นเกมกับพวกเราหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
เด็กๆคะตั้งใจดูให้ดีๆนะคะ แท็บแท็บของพี่ฟอนจะแกล้งเด็กๆไหมคะ
แน่นอนอยู่แล้วครับพี่ฟอน
<laughs> งั้นเด็กๆอย่าถูกแท็บแท็บแกล้งนะ ไปดูภาพที่หนึ่งด้วยกันเลยค่ะ
ไปกันเลย สีเทาๆน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้จะเป็นอะไรได้บ้างนะ
สมาชิก kid sanook ของพวกเราคิดว่าเป็นอะไรคะ
แมวค่ะ ดวงจันทร์ นึกถึงควันค่ะ
ไม้ค่ะ
เด็กๆคิดว่าเป็นควันหรือว่าไม้
เป็นดวงจันทร์หรือว่าแมว
เอ๊ะจะเป็นอะไรนะ อย่าพึ่งรีบตอบค่ะ เพราะว่าแท็บแท็บ
ยังมีภาพต่อไปให้ดูกันอีก
ไปดูกันเลยค่ะ เอ๊ะเด็กๆคะสิ่งที่เด็กๆเห็นไม่ได้มีแค่สีน้ำตาลน้ำตาลเทาๆแล้วนะ เห็นเป็นรูปร่างอะไรบางอย่าง เด็กๆคิดว่าเป็นอะไรคะ
แมวค่ะ หูแรคคูน หน้านกค่ะ
นกฮูกค่ะ
จะเป็นหน้าของนกหรือว่านกฮูก
จะเป็นหูของแรคคูนหรือว่าเป็นแมวกันนะ
เด็กๆคะอย่าเพิ่งรีบตอบนะ ดูภาพต่อไปได้อีก เอ๊ะ ใช่ไหมคะแท็บ
ใช่ครับพี่ป้อนไปดูภาพต่อไปด้วยกันเลย
ๆดูแล้วคิดไว้เลยนะคะว่าจะตอบว่าอะไร
มีตาแล้วก็มีหูต้องเป็นตัวอะไรสักอย่างแน่ๆเลยครับพี่ฟ้อน
สมาชิก kid sanook คิดว่าเป็นตัวอะไรคะ
สุนัขค่ะ แกะ จิงโจ้ค่ะ
ลามะค่ะ
สมาชิก kid sanook คิดว่าเป็นจิงโจ้หรือไม่ก็ลามะ
แกะหรือไม่ก็สุนัข
จะเป็นตัวอะไรนะแทบๆขามีสัตว์ที่ถูกต้องเหมือนที่เด็กๆตอบมาบ้างไหมคะ
จะใบ้ให้ก็ได้นะครับว่ามีอยู่
โอ้มีอยู่หนึ่งตัวนะเด็กๆทางบ้านลองคิดดูว่าจะเป็นตัวอะไรแต่แน่นอนค่ะพวกเราสองคนไม่ใจร้ายพวกเรามีภาพให้เด็กๆดูอีกหนึ่งภาพไปดูกันเลยไหมคะแท็บๆ
ไปดูกันเลยครับ
โอ้โหดูภาพสุดท้ายแล้วแบบนี้เด็กๆอยากตอบกันแล้วใช่ไหมคะว่าภาพปริศนาในวันนี้คือภาพอะไรแท็บๆขานับให้เด็กๆตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ
สาม สอง หนึ่ง
จิงโจ้ค่ะ
เด็กๆทุกๆคนตอบว่าจิงโจ้เป็นคำตอบที่
ถูกต้องครับ
โอ้โห ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆทุกๆคน วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณแท็บๆมากๆเลย ที่เตรียมภาพสนุกๆมาให้เด็กๆทุกๆคนได้เล่นกันค่ะ
ด้วยความยินดีเลยครับพี่ฟอนไว้วันหลังจะเตรียมมาให้เล่นอีกนะครับ
โอ้โห ขอบคุณล่วงหน้าเลยค่ะ อยากสนุกแล้วค่ะแท็บ
ครับส่วนของวันนี้แท็บๆต้องขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีครับพี่ฟอน
ๆสวัสดีค่ะแท็บๆวันหลังมาสนุกกันใหม่นะคะ
ครับสวัสดีนะเด็กๆ
เด็กๆคะสนุกกับเกมดูใกล้ดูไกลกันไปแล้วนะคะต่อไปพี่ฟอนจะชวนเด็กๆทุกๆคนมาวาดรูป จิงโจ้นั่นเองเด็กๆคะเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมดินสอกระดาษแล้วก็สีเรามาวาดจิงโจ้แบบง่ายๆฉบับของ kid sanook ด้วยกันเลยค่ะ พี่ฟอนจะชวนวาดจิงโจ้ที่กำลังหันข้างอยู่นะเราจะเริ่มวาดจากส่วนหัวค่ะก็คือวาดเส้นโค้งครึ่งหนึ่งแบบนี้ แล้วก็ต่อปากของจิงโจ้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเติมหูค่ะเด็กๆหูของจิงโจ้เป็นหูตั้งขึ้นนะคะมีหูหนึ่งหูแล้วก็มีหูอีกหูหนึ่งที่อยู่ด้านหลัง หูนี้เราจะวาดหูด้านในด้วยแบบนี้ จากนั้นนะคะ เราก็จะวาดส่วนตัวลงมาเลย อันนี้ก็วาดเส้นให้มันต่อกันเนาะเป็นส่วนหัวแล้วก็ส่วนตัว แล้วก็จะค่อยๆกว้างขึ้นแล้วก็เป็นหาง จิงโจ้เนี่ยมีหางที่แข็งแรงมากๆเลยนะคะเด็กๆ จากนั้นนะคะเราก็มาวาดส่วนที่เป็นเอกลักษณ์ของจิงโจ้นั่นก็คือกระเป๋าหน้าท้องของจิงโจ้นั่นเองค่ะ แล้วก็วาดขาค่ะขาของจิงโจ้เนี่ยก็แข็งแรงมากๆเลย แล้วก็ยาวด้วยแบบนี้แล้วก็ลากเส้นไปเชื่อมกันเลยค่ะ เติมเส้นนิ้วเท้าหน่อย ขาต้องมีสองข้างนะคะ แล้วจิงโจ้ของเราก็ยังขาดขาด้านหน้าเนาะหรือส่วนที่เราชอบเรียกว่าเป็นมือนั่นเองค่ะ เติมเส้นมือด้วย เราเติมจมูกแล้วก็ปากยิ้มแล้วก็เติมตา วาดจิงโจ้เสร็จแล้วพี่ฟอนจะตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกนะคะภาพของเราจะได้ชัดเจนค่ะเด็กๆจะตัดเส้นหรือไม่ตัดเส้นก็ได้นะคะ พี่ฟอนจะเติมเป็นเส้นสั้นๆแบบนี้บริเวณท้องของจิงโจ้ค่ะเพื่อเพิ่มความน่าสนใจ ตอนนี้ก็ได้เวลาระบายสีตามจินตนาการของทุกๆคนแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะจิงโจ้โอ้โหกระโดดใหญ่เลย วาดไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆขอดูผลงานของสมาชิกคิดสนุกหน่อยค่ะ จิงโจ้ของเด็กๆทุกๆคนน่ารักมากๆเลยค่ะเยี่ยมจริงๆวันหลังมาวาดรูปด้วยกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะสมาชิกคิดสนุก
ค่ะพี่ฟ่อน
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
บ๊ายบาย
เด็กๆทั้งบ้านค่ะเล่นเกมไปแล้ววาดรูปไปแล้วต่อไปนะคะพี่ฟอนจะชวนเด็กๆทุกๆคนให้ไปพบกับสมาชิกคิดสนุกประจำวันค่ะ เราไปดูด้วยกันนะคะว่าวันนี้เด็กๆคนเก่งคนไหนมาเป็นสมาชิกประจำวันค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อกะทิค่ะ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข ห้าร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องครอบครัวของฉันค่ะ ครอบครัวของหนูนะคะ มีอยู่สี่คนด้วยกันค่ะ มีคุณพ่อ คุณแม่ คุณย่า แล้วก็ตัวหนูเองค่ะ คุณย่าเปิดร้านขายของชำค่ะ หนูชอบช่วยคุณย่าขายขนมค่ะ คุณแม่เป็นคุณครู คุณพ่อไปทำงานนอกบ้านค่ะ แล้วก็เวลาที่คุณย่าไม่อยู่บ้านนะคะ หนูกับคุณแม่สองคนจะต้องช่วยกันเฝ้าร้านค่ะ แล้วก็มุมที่หนูชอบที่สุดนะคะ คือมุมคอมพิวเตอร์ค่ะ เพราะว่าหนูได้เรียนออนไลน์ภาษาอังกฤษค่ะ หนูชอบเรียนออนไลน์ภาษาอังกฤษมากเลยค่ะ และนี่นะคะคือครอบครัวของหนู แล้วครอบครัวของเพื่อนๆล่ะคะ เป็นอย่างไรอย่าลืมเล่าให้กะทิฟังกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกคนเก่งประจำวันนี้มากๆเลยค่ะ และวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการคิดสนุกแล้วค่ะแต่พวกเราจะกลับมาสนุกกับรายการคิดสนุกกันใหม่ทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง เอ แอล ที วี ทีวีเรียนสนุกช่องดิจิตอลหมายเลขสี่ค่ะวันนี้พี่ฟ้อนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะเด็กๆ